ดูรายการใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับรวมทั้งกระแสหลักมาเลยนะของอาจารย์เบียร์เนี่ยเรื่องของคนตื่นธรรมนะครับธรรมะนะไม่ใช่ธรรมการกระทำนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังมาแรงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมไม่ได้มาวิจารณ์นะครับแต่ว่ามาวิเคราะห์ให้ฟังแล้วกันอาจจะเป็นมุมมองอีกรูปแบบหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นแล้วกันแต่ว่าผมมองเห็น นะแล้วก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับเรื่องของอาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับเป็นปุถุชนทั่วไปนะครับนะน่าจะเป็นรุ่นน้องผมด้วยแล้วกันนะอายุน่าจะยังน้อยกว่านะครับ แล้วที่สำคัญคืออาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นร่างทรงมาก่อน นะท่านบอกเองเลยนะเมื่อก่อนนี้ยังหลับอยู่นะยังไม่ได้ตื่นนะครับนะ ไม่มีธรรมะนะครับยังมีเป็นร่างทรงที่เป็นเหมือนพ่อแก่นะ ซึ่งท่านบอกเองว่ามีจริงนะครับเข้าทรงประทับทรงจริงนะครับเป็นพ่อแก่นะครับแล้วก็ เราก็สร้างรายได้แล้วกันนะทำรายได้นะครับแล้วก็มีทักษะในการพูด มาก่อนนะอันนี้ต้องยอมรับตรงนี้นะครับว่าน่าจะฝึกปรือหรือว่าเป็นมาก่อนแล้วตั้งแต่ในอดีตก็คือเรื่องของการทักษะการพูดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่า ก็สั่งสมนะครับ การพูดในทาง เรื่องของความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมาก่อนนานนานแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีลูกศิษย์ลูกหาเขาก็เลยว่าเรียกว่าอาจารย์นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เบียร์ก็ตัวแทนตัวเองว่าอาจารย์ก็คงจะติดมาตั้งแต่เป็นร่างทรงนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นมีหลายๆคนนะครับมาบอกนะครับว่าเอ้ยทำไมต้องยกตัวว่าเป็นอาจารย์อาจารย์คือเป็นอาจารย์มานานแล้ว นะนี่ต้องเข้าใจท่านด้วยนะครับนะ ทีนี้เนี่ยพอ ตื่นธรรมนะมีการ ศึกษาธรรมะมาหลากหลายนะโดยเฉพาะในคำพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้า นะครับแล้วก็ศาสตร์ หลายๆแขนงอื่นๆในส่วนของธรรมะนะครับนะนี่ต้องพูดตรงนี้ตรงๆคง เรียกว่าอ่านพระไตรปิฎกด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ พุทธพจน์ด้วยนะครับร่วมกับอะไรฮะ นะอันนี้สำคัญมากเลยนะ ร่วมกับปฏิบัติเองจริงด้วยครับ อันนี้สำคัญตรงนี้นะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รู้ที่ทฤษฎีอย่างเดียวนะผมเคยเปรียบเทียบแล้วนะครับในการปฏิบัติธรรมเนี่ยเหมือนการขี่จักรยาน นะเอาสั้นๆเลยก็คือการขี่จักรยานเนี่ย เหมือนไปถึงจุดหมายก็คือบรรลุธรรมนึกออกไหมฮะ คนที่เรียนปริยัติหรือว่าเรียนทฤษฎีอย่างเดียวไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยคือรู้เรื่องของจักรยาน หรือคือเรื่องของภาษานะภาษาบาลีอะไรเป็นต้นนะครับในทฤษฎีในเรื่องของพระไตรปิฎกนะครับอู้รู้เป๊ะนะปริญญานู่นนี่นั่นนะครับ90ประโยคอะไรก็ว่าไปนะ <laughs> อันนี้คือเยอะเกิน แต่ไม่ได้ปฏิบัติ แต่ยุคนี้นะครับสมัยนี้เขาก็จะเรียนไปด้วยแล้วก็ปฏิบัติไปด้วย นะก็ปฏิบัติ ปริยัติปฏิบัตินะครับแล้วก็ค่อยปฏิเวทแต่ทีนี้เนี่ยอาจารย์เบียร์เนี่ยตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้ว ก็มีการเรียนนะครับเรื่องของทฤษฎีนะครับเรื่องของการปฏิบัติร่วมด้วย นะก็เลยตื่นธรรมขึ้นมาเลิกเป็นร่างทรงครับ นะแล้วหากินอย่างไรตอนนี้ก็คือเรื่องของการทำคอนเทนต์นะครับอาจจะมีดู เรื่องของได้รายได้นะครับจากการทำในโซเชียลมีเดียต่างๆอีกอันหนึ่งที่ได้ยินมาก็คือเรื่องของการขายเสื้อ คนตื่นธรรมนั่นเองนะแล้วก็ รู้สึกว่าท่านจะบอกว่ามีปลอมเยอะมาก <laughs> เพราะก็ทำเป็นรอบนะเดือนละหนึ่งครั้งแล้วมันหมดไวเนี่ย นะรู้สึกทำมาแค่ไม่กี่ตัวนะประมาณผมเลยคำนวณแล้วประมาณสัก 2-3 หมื่นบาทเองนะ ยอดขายเนี่ยต่อเดือนด้วยนะครับอาจจะแค่พอรับประทานหรือว่าพอส่งหนี้อะไรประมาณนี้เพราะว่ารู้สึกว่าท่านยัง ต้องทำเพื่อส่งหนี้อยู่ ไม่งั้นก็ไปบวชนานแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็วางแผนว่าจะไปบวชเมื่อปลายปีหน้านี้เองนะปี68นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องของการทฤษฎีและปฏิบัติเนี่ยพอตื่นทำปุ๊บนะครับก็เลิกเป็น ร่างทรงนะครับแล้วก็เอาทฤษฎีและการปฏิบัติของเขานั้นนะ มาพูด นะแล้วก็มาเหมือนคล้ายๆนำเสนอ ในรูปแบบของอาจารย์เบียร์ นะต้องฟังคำนี้ให้ได้ครับ ในรูปแบบของอาจารย์เบียร์อย่างไรนะเดี๋ยวฟังให้ดี อาจารย์เบียร์เนี่ยมี2โหมด นะครับถ้าใครฟังอยู่นะมี2โหมดโหมดหนึ่งคือโหมดที่ พูดธรรมะ ล้วนๆนะครับอย่างเดียวพูดเพราะ นะตอบคำถามก็มีฉะฉานชัดเจนนะครับแต่ไม่มีคำหยาบไม่มีกูมึง นะอันนี้คือช่วงเวลานะผมจำไม่ได้ว่าช่วงเวลาอะไรยังไงนะครับแต่จะมีช่วงอีกโหมดหนึ่ง <laughs> อีกโหมดหนึ่งคือ hardcore เลยอะนะคืออะไรฮะ คือเต็มที่อะ มึงกูมาแล้วนะกระโถนมาแล้วอะไรประมาณนี้นะมันเหมือนคล้ายๆกับแบบกระตุกใจคน นะครับขำขัน นะฮะแล้วก็บางทีแทงใจดำ กระแนะกระแหนอะไรประมาณนี้เลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีอาจจะทิ่มแทงนะครับกับความเชื่อที่เป็นความศรัทธาเก่าๆนะเช่นทางลัทธิพราหมณ์ลัทธิผี นะเรื่องของหมอดูนะครับเรื่องร่างทรงอะไรเก่าๆนะครับที่เขามีการยึดโยง คาบเกี่ยวระหว่างพุทธศาสนากับเรื่องของความเชื่อความศรัทธาดังกล่าวนี้ อาจจะทิ่มแทงในคนกลุ่มที่มันไม่ใช่พุทธแท้ๆอย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อาจารย์เบียร์พูดเนี่ย จะมีพุทธแท้อย่างเดียว นะครับล้วนๆเลยครับ ไม่มี วัวผสมไม่ใช่ไม่มีอะไรมาผสม นะเพราะฉะนั้นเวลาที่ พูดนะครับในคนที่ชอบนะครับแล้วก็โด่งดังขึ้นมาเรื่องอะไรฮะ เรื่องเสาไฟครับมีคนมาถามท่านหน้าไลฟ์สดก็คือช่วง hardcore พอดี นะถามว่ามีเสาไฟหน้าบ้านเป็นอย่างไรอันนี้คือเรื่องของฮวงจุ้ยนะ อาจารย์เบียร์ก็ตอบขำๆนะมีไฟใช้ ตรงไปตรงมาถูกต้องเลย นะแล้วไม่มีเสาไฟแล้วก็เอายังไงอะ ไฟอาจจะไม่เดินมาที่บ้าน นะเพราะฉะนั้นการที่ตามหลักฮวงจุ้ยหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยมันเป็นสิ่งแวดล้อมภายนอกเท่านั้นเองนะเพราะอาจารย์ให้ดูแต่การปฏิบัติ ล้วนๆนะครับแล้วก็ทฤษฎี มาผสมด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องหมอดูเรื่องร่างทรงนะครับ เรื่องอะไรต่างๆที่เป็นเขาเรียกว่าเดรัจฉานนะครับวิชาก็คือ วิชาที่จะทำให้ไม่ถึงบรรลุเป้าหมายก็คือ บรรลุนิพพานนั่นเอง แต่อาจารย์เบียร์คือสอนตรง เดินตรงเหมือนขี่จักรยานให้สอนให้ขี่จักรยานตรงไปถึงจุดเป้าหมาย ของการบรรลุธรรมคือนิพพานนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยมีการทิ่มแทงแล้วก็เหมือนคล้ายๆในทางอื่นๆเขาเนี่ยนะอาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆไปเสียดแทงเขา ทำให้เขาไม่สบายใจนะครับแล้วก็อาจจะขาดรายได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ที่สำคัญคือทำให้เขา รู้สึกไม่ดีแล้วกันนะในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วยิ่งความโด่งดังของอาจารย์แล้วเนี่ย ก็เลยทำให้คนบางกลุ่มนะนี่ผมพูดตรงๆนะที่ชอบดูหมอดู ชอบไปร่างทรง นะชอบไปฮวงจุ้ย นะครับหรือชอบไปลัทธิศาสตร์อะไรอื่นๆลดปริมาณลงครับ นะแล้วที่คอมเมนต์ต่างๆนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์ของในโซเชียลมีเดียของคลิปของอาจารย์เบียร์เนี่ยคืออะไรฮะ คือบอกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้น เยอะมากนะครับ นะบอกว่าเฮ้ยมาฟังอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นวัยรุ่นนะ บอกว่าใช้ชีวิตเดี๋ยวนี้ง่ายขึ้นมากเลย นะพอไปฟังอาจารย์เบียร์แล้วเนี่ยเหมือนกระตุกต่อมเขาว่าเฮ้ย เราไม่ต้องไปทำแบบนู้นไม่ต้องไปทำแบบนี้นะครับไม่ต้องไปทำอะไรตามความเชื่อ ที่ต้องเสียตังค์อ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เบียร์เนี่ยช่วยลดภาระการใช้จ่ายเรื่องของสายมูเนี่ยได้เยอะมากเลย นะเพราะฉะนั้นนี่ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะกับอาจารย์เบียร์นะที่ กระตุ้นต่อมเอ๊ะนะครับให้มีเล็งเห็นว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง นะให้มีสติอยู่กับตัวเราเองในการปฏิบัติธรรมนะทุกครั้งแล้วก็สม่ำเสมอทุกวัน นะเพื่อบรรลุเป้าหมายก็คือบรรลุนิพพานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบางคนนะครับที่เป็นพุทธศาสนานะในบัตรประชาชนเนี่ยบางคนบอกโอ้ยอยากไปอะไรฮะ ไปสวรรค์ นะ มีนะครับบางคนบอกโอ้ยังไม่ได้อยากไปนิพพานนะอยากไปสวรรค์อยู่ยังเกิดเป็นอยากเกิดเป็นมนุษย์อยู่ก็มีนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันขัดเคืองขุ่นข้อง นะกับคำสอนของอาจารย์เบียร์นี่ก็มีแน่นอน มันก็ต้องมีคนรักและคนเกลียดนะเหมือนพระพุทธเจ้านั่นเอง พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกเหมือนกันครับว่าถ้าเกิดว่ามีใครรักเนี่ย มันก็ตรงกันข้ามก็คือต้องมีคนเกลียด แน่ๆนะครับ คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อนะเคยได้ยินไหมฮะนะเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะ ทีนี้เนี่ยเรื่องของ การพูดของอาจารย์เนี่ยลีลาของอาจารย์เนี่ย นะบอกได้เลยครับว่าช่วง hardcore นะ เป็นแล้วก็ช่วงสอนธรรมะด้วย เป็นภาษาชาวบ้าน ชาวบ้านจริงๆ พูดที่เป็นเหมือนคล้ายๆบาลีเนี่ยอาจจะยกขึ้นมาเป็นชั่วครั้งชั่วคราวแต่มาขยายแล้วให้เห็นภาพ ไม่เหมือน ใครที่คนอื่นมาก่อนที่เคยสอนนะผมไม่ได้กล่าวถึงใครแล้วกันนะ จะมีบาลีอย่างเดียว นะแล้วขยายบาลีอาจจะไม่กระจ่างเท่าอาจารย์เบียร์ครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมลองฟังอาจารย์ดูเฮ้ยจริง นะใช่แต่อะไรที่มันลึกๆไปแล้วเนี่ยบางทีอาจจะทำให้ขยายความไปแล้วงง นะเรื่องของการปฏิบัติซึ่งมันเป็นปัจจตังนะมันต้องปฏิบัติถึงจะรู้ได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องอะไรที่มันพื้นๆของธรรมะเนี่ยอาจารย์โหพูดได้กระจ่างแล้วก็ทำให้ คนฟังเนี่ยคือฟังแล้วอาจารย์พูดฉะฉานไง นะแล้วก็ เหมือนฟังแล้วไม่เบื่อนะครับเพราะมีทีเล่นทีจริงด้วยนะครับมีลูกหยอดแล้วก็มีมุกตลกด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีคนติดตามเยอะนะครับ เรื่องของอาจารย์เนี่ยมีการพูดติดขัด น้อยมาก นะครับไม่มีไม่มีอานะครับไม่มี โอเออะไรติดนะครับเพราะอะไรครับเพราะมีสติในการพูด อันนี้ผมต้องชื่นชมตรงนี้นะครับเพราะผมสังเกตดูนะว่าเอ๊ะมีติดขัดตรงไหนบ้างไหมไม่มีนะครับน้อยมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์เบียร์น่าจะมีสตินะครับนะในหลักการของหลวงพ่อพุธนะก็คือกินยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิด ก็มีสติอยู่ใน ทุกอย่างนะครับของการอยู่บนโลกใบนี้ นะก็เลยจะทำให้มีการปฏิบัติต่อเนื่องนะครับก็คือมีสติในชีวิตประจำวันนั่นแหละเอาง่ายๆนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยตอน ออกรายการต่างๆนะอาจารย์เบียร์บอกว่าเอารายได้เนี่ย มาทำเป็นเหมือนคล้ายๆคอร์สปฏิบัตินะเป็นค่าอาหารค่าจัดสถานที่อะไรก็ว่าไปเนี่ย ไม่เอาเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับ นะเวลารายได้ที่ไปออกรายการต่างๆเป็นค่าน้ำมันอะไรค่าเสียเวลาอะไรของเขาเนี่ยนะของรายการใหญ่ๆเนี่ยซึ่งโหน่าจะได้เยอะเหมือนกันแหละนะครับเพราะว่าออกหลายรายการนะครับแต่ บางทีนี่มันคงหมดนะครับคงไม่พอหรอกนะเพราะอะไรฮะเพราะมีคนมาปฏิบัติกับอาจารย์เบียร์ประมาณ 4,000 คนครับ หมายถึงมานะ มาเจอแล้วแบบอยู่ในสถานที่เดียวกับผมก็คงงงว่าโอ้เป็นยังไงมั่งเนี่ยมันเยอะมากเลยเป็นที่ไหนเนี่ย หรือว่าเป็นการ ปฏิบัติธรรมออนไลน์ นะผมว่าน่าจะเหมาะกว่าไหม ถ้าปฏิบัติธรรมออนไลน์เนี่ย ทำไงฮะ ทั่วโลกได้ครับ สำหรับคนที่ฟังภาษาไทยชัดนะครับอีกหน่อยอาจจะทำเป็นเหมือนภาษาหลายๆภาษานะครับแล้วแปลไปพร้อมกันเนี่ยผมว่าน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านี้ นะ เสร็จแล้วเนี่ยเรื่องของการออกรายการที่ผมเห็นอย่างหนึ่งนะครับที่ผมประทับใจนะ ก็คือเวลาที่ไปออกกับ พระสงฆ์ท่านหนึ่งแล้วกันนะผมพูดแค่นี้แล้วกันทุกคนน่าจะรู้นะครับในรายการโหนกระแส นะครับแล้วก็มีฆราวาสอีกท่านหนึ่งโอ้โห หัวปวดหัวเสียมากบนอุบเลยแต่อาจารย์เบียร์เป็นไง นิ่งเฉยนอบน้อม นะครับพูดไม่มีต่อว่าไม่มีดุด่าว่ากล่าวกราบไหว้พระสงฆ์รูปนั้นด้วยซ้ำนะผมมองว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นคือการที่จะ ออกหน้าสื่อหรืออยู่นอก เขาเรียกว่า นอกรายการ นะ นับถือ พระสงฆ์นะครับ ที่มีการถือศีล227หรือเหมือน เขาเรียกว่า สมมุติสงฆ์ นะก็คือ ที่ห่มผ้ากาสาวพัสอะไร นะเพราะฉะนั้นนี่คือการปฏิบัติในส่วนของพระสงฆ์ได้ดีนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผมเองเหมือนกันครับใครที่เป็นพระอะไรก็แล้วแต่ไม่ควรที่จะไปตำหนิว่ากล่าว นะครับมันเป็นบาปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ครองผ้าจีวรนะหรือผ้ากาสาวพัสเนี่ย เป็นสมมุติสงฆ์ครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายครูบาอาจารย์นะครับที่บอกว่าลงไปในนรกหรือว่าตายแล้วฟื้นแล้วตื่นมาเล่าให้ฟังนะครับก็จะบอกตรงกันหมดเลยครับว่า ก่อนที่จะไปลงกระทะไปปีนต้นงิ้วไปรับกรรมในนรกเนี่ย ต้องถอดจีวรก่อน พูดตรงกันหมดเลยนะฮะนะแล้วจะมีลำเหล็กนะครับที่ในนรกเนี่ยนะครับ เหล็กหนานะครับประมาณสักลำตาลเนี่ยเขาว่างั้นนะ มีจีวรพระที่ถอดเนี่ยครับ หนักจนกระทั่งมันตกท้องช้าง เหล็กแข็งขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจีวรพระเป็นยังไงครับ เยอะมาก นะก่อนถอดก่อนแล้วค่อยไปโดนทำโทษอ่ะ ในนรกนั่นเองอันนี้คือเรื่องที่ครูบาอาจารย์ต่างๆรวมทั้งคนที่ตายแล้วฟื้นมาเล่าให้ฟังและผมฟังหมดนะตรงเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นพูดตรงกันเหมือนกันนะแต่อาจารย์เบียร์คือไม่ไปพลุสวาทนะครับเก็บอารมณ์ได้ดีนะครับมีนอบน้อมกับพระสงฆ์ นะอันนี้ผมมองว่าถือว่ามีสติแล้วก็มีการวางตัวได้ดีนะครับ คุมอารมณ์และคุมคำพูดได้ดีนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอริยบุคคลไหมหรือเปล่านะครับเพราะอะไรฮะเพราะมีคนรัก ก็ต้องมีคนเกลียด นะมีคนเกลียดแล้วยังไงฮะ อาจจะส่งของอะไรมาที่มันไม่ดีความปรารถนาที่ไม่ดีส่งมาให้ เหมือนอะไรครับเหมือนอาจารย์ พระสิ้นคิด ใครฟังพระสิ้นคิดมั่งไหมครับที่โด่งดังเรื่องของ มี บริจาค BMW รุ่นใหม่ป้ายแดงนะครับราคา7 ล้านอะไรถ้าจำไม่ผิดนะครับ อาจารย์เบียร์ก็ไปหานะครับไปกราบ หลวงตาสิ้นคิดนะครับหลวงตาสิ้นคิดเหมือนกันครับ เคยบอกนะครับออกอากาศไลฟ์สดเลยนะบอกว่า มันมีเหลือของมนต์ดำอะไรเนี่ยนะ หลวงตาสิ้นคิดบอกว่าส่งมาให้ฉันสิ ส่งมาเลย ท้าเลยนะครับหลวงตาสิ้นคิดท้าออกอากาศเลยนะครับ แล้วคิดว่าจะมีไหมฮะ ต้องมีแน่นอนครับ แต่ไม่มีอาการอะไรเลยครับไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับเพราะว่าท่านเป็นอริยสงฆ์ นะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ใช่อริยสงฆ์เรียบร้อยไปแล้วครับ นี่เราพูดตรงๆนะเหมือนอาจารย์เบียร์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคน รักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ จะมีสิทธิ์โดนไหมล่ะครับในคนที่เขาไม่ชอบ นะ อยากจะส่งความปรารถนาดีไม่ดีเนี่ยมาให้อาจารย์เบียร์มีไหม มีแน่แล้วอาจารย์เบียร์เป็นไงครับสบาย ยังไลฟ์สดได้ตลอด เห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเป็นอริยบุคคลหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในทางพุทธศาสนาก็แล้วแต่นะครับที่ผมฟังมาไม่ว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยพูดในแนวของ ดีเบตนะกับศาสนาอื่นนะผมพูดตรงนี้แล้วกันนะศาสนาอื่น อาจารย์เบียร์ พูดได้ดีมากนะครับ พูดให้เหมือนคล้ายๆ เอาหลักในการปฏิบัติของพุทธล้วนๆเนี่ย มาเปรียบมาเหมือนนำเสนอให้กับศาสนาอื่น ให้ฟังกันนะครับ แต่บอกว่ามีตรงนี้ไม่เหมือนกันตรงนั้นไม่เหมือนกันนะไม่ส่งไปถึงนิพพานยังไงอะไรยังไงเนี่ย อันนี้ clear cut เลยทำให้บางทีเนี่ย คนที่นับถือศาสนาอื่นเนี่ยยังเหมือนคล้อยตามเลยครับ อันนี้ผมฟังมาแล้วแบบโอ้โหผมอึ้งเหมือนกันนะ บางทีทำให้ คนที่อยู่ใน คุยในทาง ออนไลน์เขาเนี่ย เหมือนจะแบบเฮ้ยจะโน้มเอียงมันนับถือศาสนาพุทธดีหรือเปล่าเลยนะ อันนี้ผมรู้สึกได้อย่างนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เบียร์เนี่ย นะครับ ใครนะครับที่ไป ลบหลู่ดูหมิ่น นะครับ ไปเหมือนคล้ายๆไป พูดจาไม่ดีใส่ แล้วพิมพ์คอมเมนต์ไม่ดีใส่ระวังให้ดีครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าอาจารย์เบียร์เป็นอริยสงฆ์หรือเป็นอริยบุคคลหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบนะขั้นไหนขั้นนู้นผมไม่ทราบ แต่มีคนชังแน่นอน แล้ว ไม่เป็นอะไรเลยครับ นะหรือจะมีคอมเมนต์ว่าไม่ดี อาจารย์เบียร์ไม่สนใจครับ นะก็ยังทำปฏิบัติหน้าที่ในการสอนสั่งแล้วก็ พูดธรรมะได้ตลอดออกรายการตลอดเหมือนกัน นะแล้วก็หมายถึงมีคนมาปฏิบัติธรรมกับอาจารย์เบียร์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะผมก็ยังฟังเลย นะแล้วก็ฟังบางทีก็ตลกขำเหมือนกันนะ <laughs> ในช่วงที่ hardcore นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือวิเคราะห์ของอาจารย์เบียร์นะที่เป็นคนตื่นธรรมที่ ผมยังนึกถึง อาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะครับ ในสมัยโบราณนะครับ แต่นั้นนี่โอ้โห เรียนทฤษฎีอ่านหนังสือมาเยอะมากนะครับ อาจารย์เสถียรโพธินันทะ นะครับ ผมก็ฟังท่านเหมือนกันนะโอ้โหทฤษฎีเป๊ะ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 เลยนะครับ แต่สุดท้ายตอนท้ายก็บวชนั่นเองนะครับ อาจจะคล้ายๆอาจารย์เบียร์นั่นแหละนะครับ แต่อาจารย์เบียร์ก็จะ โอ้โหฉะฉานมากนะครับ ในส่วนของเรื่องของพุทธศาสนาล้วนนั่นเองนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะครับ เรื่องของวิเคราะห์อาจารย์เบียร์นะครับ